สวัสดีค่ะ จะพามาทำไข่เค็มสูตร เร่งด่วนค่ะ2 อาทิตย์ได้กินเนาะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ สิ่งที่เราเตรียมก็คือไข่ค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนี่อยู่ต่างแดนเนาะใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ น้ำส้มสายชูเนาะ ของต่างประเทศเนาะ อันนี้เกลือเนาะ เดี๋ยวจะพามาทำกันค่ะ เราเกลือใส่ลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปเยอะๆเลย นี่ ทำง่าย ทำกินได้ ทำขายรวยค่ะ เพราะทำขายที่สวีเดนมาแล้วค่ะ อันนี้คือน้ำส้มสายชูเนาะ น้ำส้มสายชูเราก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปหมดถ้วยนี่แหละค่ะ นี่ใส่น้ำส้มสายชูลงไป ไข่เราก็ล้างเสร็จแล้วนะคะ มาดูวิธีทำต่อไปค่ะ เราจะเอาไข่ ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วเราก็เตรียม กระปุกไว้ใส่ไข่ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เอาไข่ใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็เอามาใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือเนาะ ใส่คลุกให้ทั่วเลยค่ะ พอไข่ เราก็มาใส่ตรงนี้ค่ะ เรามาใส่กระป๋องไว้เนาะ เรามาใส่กระป๋องไว้ เราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆเนาะ คลุกเคล้า เอาไข่ ใส่กับเกลือลงไปค่ะ สูตรนี้ทำได้ ทำอยู่เมืองนอก ทำอยู่เมืองไทยก็ทำได้ค่ะ ทำกินสวยๆ ไข่จะสวยมากเลยค่ะ พอดี นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มาใส่เรียงๆกันไว้ค่ะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เอาไว้2 อาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ 2 อาทิตย์เขาก็จะเค็มดีค่ะ เราจะทำไว้กินกับข้าวต้ม หรือว่าเราจะทำไว้ใส่ซาลาเปาเนาะ ซาลาเปา นี่ค่ะ โอ้ น้ำส้มสายชูยี่ห้อนี้กลิ่นแรง แต่ว่าก็ดีก็แกะ ได้ไข่ออกมาสวยๆค่ะ เพราะว่าของอยู่ต่างประเทศของสวีเดนเนาะ เขาจะเปรี้ยวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เราก็จะปิดฝาไว้ค่ะ อีก2อาทิตย์เรามาดูกันนะคะว่าสวยขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ